เชอรี่จัง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่ๆนะครับผมพบกับช่องเชอรี่จังนะครับ วันนี้แต่งตัว จะไปอวยพรวันเกิด คุณแม่ ติ๋มนะครับ วิภาดาพักเจริญนะครับผมคุณแม่ติ๋ม เฮ้ย ดึงตัวหลังไปดู จอย คนลงไปอยู่ไหน ดึงแต่ข้อไว้เด้อ ไปหลักไปข้างหน้าเลย ไป
แล้วตอนนี้ก็เชอรี่ก็กำลังจะใส่ชุดนะครับผม นะครับ
ลาเด้อเชื่อเด้อแม่
เชอรี่ใส่ชุดนะครับ เชอรี่นะครับก็อวยพร คุณแม่ติ๋มนะครับผม ครับผม อวยพรนะครับ เชอรี่ของเรานะครับ
เอา
มันจะแต่งตัวนะครับผม
เอา เริ่มแต่งตัวปั๊บมาเลย ดึงจับ ดู มาดู จับลง เบาๆเดือดขาดด้วยมั้ย แล้วลูก โอ้ยดิน แบบลง โอเคนะครับผม ครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะมาอวยพรย้อนหลังให้ คุณแม่ติ๋มวิภาดาพักเจริญนะครับผม วันเกิดย้อนหลังนะครับผมวันที่ 20 พฤษภานะครับที่ผ่านมานะครับผม เนื่องใน วันคล้ายวันเกิดของท่านวันที่ 20 นะครับผมเชอรี่จะมาอวยพรนะครับผม นี่ก็มีผลไม้เล็กน้อยมีเค้กนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปเช็คไปดิ <laughs> อะไรวะ แป๊บหนึ่งเชอรี่ด่วน เอิบ แป๊บ เยอะ ไหน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจ้า นี่
นี่เปิดเพลงเปิด มา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy Birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ปิดเครื่องตัวไหน ขอให้แม่ติ๋มนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผม ร่ำร่ำรวยๆนะครับ เนื่องในวันเกิด วันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผม วันเกิดของคุณแม่ติ๋มนะครับเป่าเค้กกันเนาะ อาเชลี่บนบน บนแล้วบน
กินก่อน
บนเป่าแล้วบน เอา โดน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 ใจเย็น ใจเย็นหนูเห็นเค้กแล้ว เห็นเค้กเห็นเค้กมียางไหมมีนั่นไหม อ้าว
เชอรี่
เชอรี่อุ้ย ตรงนี้คืออะไร ปั๊บ
ลืม
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น แวบแวบแวบ เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียกอะไรเข้าปาก
ตัว อีกชิ้นเนี่ยเชอรี่กินก่อนเด้อ เชอรี่ กี่ชิ้น เด็กๆเด็กๆเด็กๆไม่พอกันนะเด็กๆชิ้นเล็กๆ เชอรี่ตัวใหญ่กินเยอะ
แล้ว
บนอาปากเร็ว อาปากอาปากเอ้ย ยกหัวขึ้น อ้าม โอ้ ชื่นใจ ชื่นใจ อ่ะแต่นอนไม่ได้ด้วย อ้าม เด็กมีกี่คนวะ4 5เด็กชายฟากิมสวัสดี ครับ ชิม น้องเนย <laughs> น้องเนยผ่านเลยป่ะน้องเนยดูสิ อ่ะ ไปแย่งเด็กอีกแล้ว เชอรี่ไปอีกแล้วเชอรี่ไปอีกแล้วไปแย่งอีกแล้ว อ้าวอ้าวเสียงอะไรเสียงอะไร สุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุดอ้าวพอแล้วเธอมานี่ ไป นู่นไปแย่งเด็กกินไม่ได้มา คุณเล่สวยเลยจ้าเลยสวยจ้าก่อนสวยสวยก่อนเลย สวยก่อนจ้าเลยสวย ว้าว อ้ำสุดท้าย อัพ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  มา
ขอพรใดๆที่มีในโลกหล้า ขออาราธนามาบังเกิดแก่ตัวแม่ติ๋ม วิภาดา ขอให้แสงเทียนในแสงสว่างแก่ชีวิต แม่ติ๋มนอนหลับฝันดี ฝันเห็นเงินหมื่น ตื่นเจอเงินแสน สุขภาพแข็งแรง ยั่งยืนตลอดไป สาธุ สาธุ
โยกไปโยกมา นี่โคตร นี่กินแหละ หมดกันนี่เลย ไป มันจะไม่ลอยโอ้ลอย
เพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมอหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเพียว
โยกด้วยเรียกโยกแรกเว้ย
ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียว
โยก โยกขาโยกขาโยกขาซ้าย
เอาละคืนนี้มีเซ็กตุ้มเน่งแน่ๆเชียว
ซ้าย ซ้ายโยกซ้าย ซ้ายซ้าย ซ้าย เออซ้ายไปซ้ายไปซ้ายโยกไปซ้ายอีกไปก็เลยดี เป็นว่าซ้ายซ้าย ซ้ายเลย ปวดหัว ซ้ายเลยซ้ายหัว ซ้ายหัวเลย เออซ้ายไปโยกขา โยกไปโยกไปโยกโยก โยก โยกโยกเออโยก เออมันหัวกินแล้ว หัวกิน
โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนยะ เมาแล้วก็เรือนเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีแม่ช่วยหยุดนะได้ไหมไม่งั้นกูร่อนตามแล้ ว โอ้ยเมาแล้วก็ขันหูอะไรยุกยิกไม่รู้เดี๋ยวเอาเหล้าเพียวราดหูอีกคลึกสองคลึกก็ดีหูเมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่ อีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหมไม่ได้เป็นหรอกต้องเฉยๆเวลาแทงมุกอะผมก็ใส่เวลาไปเจอเมลอนอะผมอยากกด ไม่ถึงกดไลค์อะแจ็คให้หนูไปดูแจ๊คทิ้ง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ
เอาตกลงไม่ได้เลย
ใครไปเต้นมาให้
เรากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนพี่ขาไปส่งหนูพี่ใส่ก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัวพี่มีแผล อย่าแซ่บ ผัวเธอแลคโตบาซิลลัส
ถ่ายคลิปวิดีโอด้วยได้
ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเป็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม เราสิมาลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเป็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันลายนะน้องเดี๋ยวท้องนะน้องไปถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้อง
เดินหน้าไปเลย
น้องลุกขึ้นมาฟ้อนพี่ไม่มีแต่ถ้าของดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเป็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม บายเซไกณรังสิต
ไป